สวัสดีพวกอ่อน เฮ้ย ทุกคนนี่มันตัวละครใหม่นี่หว่าผมว่าแล้ว จี เอ็ม เมื่อเช้าอะโทรมาบอกผมแล้วทุกคนเออคือแบบมันมีตัวละครใหม่เข้ามาแล้วเขาแบบโทรมาแบบไอ้คุณเทนจิอะไรแบบนี้แบบช่วยแบบ cast ตัวละครให้ผมหน่อยอะไรแบบนี้นะทุกคนคือแบบว่าแบบมันเป็นตัวใหม่นะนี่นะนี่นะนี่นะคือเขา จี เอ็ม เขาโทรมาเมื่อเช้าเนี่ยเออคือแบบให้ผมให้ผมแบบปรับปรุงให้หน่อยเออแบบ test ให้หน่อยตัวนี้แบบควรจะเข้าเซิร์ฟหรือเปล่านะทุกคนเออคือมันเป็นแบบเออผมมันโหดไงแล้วก็แบบเขาก็ส่งมาแบบเป็นตัวแรกคนคนแรกของเซิร์ฟอะมึงคิดดูเออมึงคิดดูแล้ววันนี้นะทุกคนเราก็อยู่กับตัวละครมันน่าจะมีชื่อว่าฮายะนะเออน่าจะชื่อฮายะแหละ <laughs> ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นไงเดี๋ยวเราลองเข้าไปเล่นกันดูนะทุกคนเออ set item อะไรผมก็ยังไม่รู้เหี้ยอะไรเลยนะสักอย่างนะเดี๋ยวลองเข้าไปเล่นกันดูก่อน โอเคทุกคนตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะนี่ก็เป็น map ใหม่ของ อาร์ วี ที่เพิ่งเข้ามานะทุกคนก็น่าจะน่าจะแบบคนแรกนะของเซิร์ฟนะทุกคนเนี่ยพวกนี้มีแต่ bot นะเออคือแบบผมเข้ามาแบบผมน่าจะเล่นเป็นคนแรกของเซิร์ฟนะทุกคนที่จริงไอ้ จี เอ็ม เขาโทรบอกตั้งนานแล้วว่าให้ผมรีวิวตัวละครให้อ่ะเออแบบเบอร์ จี เอ็ม ผมมีนะเออทุกคนเชื่อปะแต่ว่าแบบกลัวแบบกลัวโดนแบนไม่ไม่ไม่โชว์แล้วกันนะทุกคนถ้าเจอจะโชว์จะโชว์คลิปหน้าก็ได้เดี๋ยวผมจะบอกไอ้รายละเอียดระหว่างตัวละครนะทุกคนก็ตัวละครมันก็จะเป็นสาย support นะทุกคน mage support นะเออแล้วก็ skill มันก็จะเป็น skill ที่น่าจะ support เลยแหละทุกคนไม่ได้มีเหี้ยอะไรเลยนี่แบบเป็นการแบบโจมตีนะทุกคนนี่เป็นไง ulti ฟิลซันยอนโอ้โหขี้มดแค่นี้แหละตัวละครนี้เพิ่งเข้ามาน่าจะแบบผมก็น่าจะเป็นคนแรกนะทุกคนเอ้ยใจเย็นดิลิเตอร์อ้าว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 นี่สิงเพื่อนเหรอ skill skill สองก็จะเป็นการสิงนะทุกคนก็จะเพิ่มเกราะแล้วก็แบบน่าจะเพิ่มแค่เกราะนะเออไม่ได้เพิ่มอะไรแล้วทำให้ carry เราถึกทักถึกบึกบึงขึ้นนะเออเอาเอายิงไปดิทุกคนยิงไปดิยอนไอ้ยอนตายนะโอ้เชียลิเตอร์มันดักวันลิเตอร์มันดักเฮ้ยมึงก็ต่อยดิ carry โอ้ แม่งเช็ดตีนเล่นยังไงวะเชี่ยมันข่วยที่ใหม่เลยเนี่ยทุกคนเดี๋ยวเคลียร์คลิปไปก่อนนะตอนนี้ก็แบบเล่นไปเรื่อยๆทุกคนก็เป็นตัวละครใหม่นะก็แบบพวกนี้มันขี้กระจอกไงไม่ไม่ไม่ได้หรอกไม่ได้กันให้ทุกคนเฮ้ยใจเย็นลิเตอร์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะเข้าเลยเหรอเพื่อนจะเอาป้อมเลยเหรอเฮ้ยตอนนี้ทุกคน patch นี้มาป้อมตีแรงโคตรๆเลยนะทุกคนแม่งสองนัดหายอ่ะบอกแค่นี้อย่างกับเอลสูเลยทุกคนอย่างเอลสูแบบเอลสูของผมอ่ะเออเหมือนกับแบบเอลสูผมเลยคือสองสองที่อ่ะแตกคือมันตีแรงโคตรเลยนะทุกคนไม่รู้เป็นมันมันจะปรับอะไรของมันก็ไม่รู้โอ้โหเชี่ยจะตายวะ ผมกลับก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์คลิปก่อนเคลียร์คลิปก่อนเคลียร์คลิปเอ่อล็อตนี้หมดก่อนแล้วทำไม mage กูไม่มาเติมวะเนี่ยเฮ้ย mage กูหายหัวไปไหนวะเอาทำไมไปอยู่ offlane ซะงั้นทีนี้ เอ้ยอะไรเดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนนะทุกคนก็ตาที่ผมเล่นอยู่นะครับผมตอนนี้ก็จะเป็นแบบตาธรรมดานะทุกคนก็ไม่ได้เล่นอะไรแบบไต่ rank นะคือมันเพิ่ง re-rank อ่ะมันเข้าใจคำว่าเขาให้รีวิวปะเออคือแบบ จี เอ็ม เขาส่งมาตอนนี้มันยังไม่เปิดให้ให้เล่นนะทุกคนคือแบบผมเป็นคนแรกของเซิร์ฟไงคือเข้าเซิร์ฟมาผมก็แบบได้เลยอ่ะเออเขาโทรมาบอกเลยให้ผมเล่นก่อนนะทุกคนไม่งั้นแบบ จี เอ็ม เขาจะเอาแบบทำ skin ขายไหมอะไรแบบนี้ทุกคนเออเขาจะแบบปล่อย skin ขายหรือเปล่าอะไรแบบนี้ผมต้องเป็นคนตัดสินเออแม่งแบบอย่างกับเป็น ซี อี โอ นะทุกคนคือผมไม่ใช่แบบอะไรเกี่ยวกับนี่หรอกนะแต่ว่าแบบผมก็แบบเป็นแบบ pro player มือมือฉมังอ่ะที่แบบอยู่กับ อาร์ วี มานานอ่ะตั้งแต่ season หนึ่งอ่ะทุกคนเฮ้ยเอาดิเอาดิโอ้ยเชี่ยยอนจะแตกแล้วมึงหนีไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ย carry กู เออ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 เอาดิเอาดิเอาดิไอ้จักจักจิกจักอะไรเดินจุกยุกจักจักเลยทุกคนคือถ้าเราไปสิงเพื่อนนะทุกคนเราจะจะไม่สามารถตีปกติได้ทุกคนแต่ว่าปล่อย skill ได้นะ skill นี้ปล่อยได้ถ้าปล่อยไม่ได้ก็เฮียแล้วล่ะทุกคนโอ้ยใจเย็นดิมันมาแล้วมันมาแล้วนี่ป่าโอ้ยป่าไม่ใช่ป่าเมดมาเฮ้ยนี่เอามันต้องตายทุกคนต้องตายนะต้องตายนะลิเตอร์เนี่ยมันแหลมแล้วมันแหลมแล้วมันชักจะเหิมเกลิมกันไปแล้วนี่ สิงแป๊บนึงเอออย่างนี้แหละเห็นป่ะทุกคนมาเสริมเกาะด้วยนะเป็นตัวที่แบบว่าแบบต้องใช้บารมีในความเทพเล่นอ่ะ คือถ้าไม่เทพก็เล่นเล่นไม่เป็นอ่ะเออนี่อู้หูนี่อัตติไปแล้วทุกคนเสกไปแล้วเนี่ยมันเป็นลูกไก่แล้วทุกคนเออนี่ผมสิงไปก่อนนะทุกคนเวลาที่ผมจะตายผมก็ต้องสิงเพื่อนนะทุกคนแต่ว่าเป็นตัวละครอะไรของมันก็ไม่รู้แล้วทุกคนคือถ้าเป็นถ้าเป็น carry สิงอ่ะผมว่ายังยังดีนะอันนี้มันเป็นแบบ support ไปสิงสิง carry อ่ะเออ จะเล่นยังไงนะนี่ไปดีไปดีโอ้โหเชี่ยเฮ้ยบัตมาบัตมาเฮ้ยบัตมาโอ้โห อ้าวเชี่ยแรงขึ้นมาเลยเฮ้ยมึงเล่นเกินไปปะเนี่ยบัตมึงแบบมึงเป็นแค่ bot อย่าอย่าพังงาดดิก็เมื่อกี้แบบ carry ไปล่อตีนมาทุกคนไม่ใช่มี carry ดิเออ mage ไปล่อตีนมาโอ้จบเลยเดี๋ยวผมจะออกของอ่า support เป็นเกาะนะทุกคนคือตัวนี้ผมแนะนำให้ออกแค่สองอย่างนะถ้าไม่เกาะก็เป็นล้างนะทุกคนเพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบไม่ถึกอ่ะเออมันแบบเป็นเป็นตัวบางมากเลยนะผมก็เลยรู้สึกว่าแบบเล่นล้างกับเกาะดีสุดแล้วก็ set item นะที่ผมลองเล่นดูนะทุกคนที่มันแนะนำมาก็แนะนำแบบพี่เฮี้ยมาทุกคนแม่งแบบอย่างเงี้ยไม่ปรึกษาผมก่อนคือ set item ต้องปรึกษาผมด้วยเพราะผมก็แบบคัมภีร์แบบเล่มแรกของดอยเซอร์บอกแค่นี้คือของที่มันให้ออกมามันจะเป็นโอ้โหดามดาไอ้ถอยดิเฮี้ยกูจะไม่มีโอกาสได้คุยแล้วเนี่ยโอ้เฮี้ยแรงแรงย้อนมาปรับมามันนี่แม่งโกงที่หมายเลยทุกคนโอ้อาดิอาดิอาดิอู้แรงนะจ้านะตาตีไม่เข้าเลยทุกคน carry กูเป็นไรเนี่ยทำไมยอนเขาตีแรงทำไมแบบ carry กูทำไมตีเบาจังมันขี้จักกระเด็นปะเนี่ยเอาดิเอาดิไอ้มันอยู่ในป่าปะมึงจะเดินแบบนั้นดิโอ้เชี่ยแม่งใจแบบว่าอยู่เลยใจวิวเลยแม่งเดินแบบกระจอกไงคือแม่งเล่นไม่เป็นอ่ะทุกคนมัน re-rank มาคนเทพเขาไม่เข้ามาตอนนี้ทุกคนแต่ว่าผมต้องมาทำงานไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้อันนี้เนี่ยปรับมาตั้งไปเอ้ยมันมันไม่เป็นนกอ่ะเอามันเป็นดิอู้เชี่ยไม่ตายทุกคนเฮ้ยไม่ตายทุกคนอีกนิดเดียวอีกูเสริมเกาะโอ้ลิเตอร์มันแรงจังวะนี่ปล่อยไปก่อนนะถอยก่อนถอยก่อนนะถอยก่อนนะน่าจะยากโอ้โหตายตาย เหี้ยแม่งตัวกากขึ้นมาเลยทุกคนอะไรวะแม่ง จี เอ็ม ทำตัวละครเหี้ยอะไรขึ้นมาเนี่ยโอเคทุกคนเราก็แตกไปสองตัวแล้วนะแม่งแบบตัวแม่งอ่อนขึ้นมาเลยทุกคนเออตัวตัวแบบตัวละครไม่แบบไม่ได้เรื่องเลยแม่งแบบหมาไม่แดงอะทุกคนมีหน้าแม่ง จี เอ็ม แม่งแม่งส่งมาให้กูรีวิวก่อนมันไม่มีปัญญาตัดสินใจไงเข้าใจปะไม่มีปัญญาตัดตัดสินใจแบบว่าไอ้เชี่ยตัวละครนี่กูจะให้ลงดีหรือเปล่าถ้าไม่ได้ปรึกษาผมก่อนนะผมมาอยู่กับ carry ก่อนนะทุกคนมันต้องไปยืนประกบ carry ด้วยนะคือตัวมันจะไปโดดเดี่ยวเดียวดายไม่ได้ทุกคนเพราะว่าไม่มี skill อะไรที่มาสามารถทำ damage อะไรได้เลยนะทุกคนคือเข้าไปก็ตายเปล่าๆอ่ะเนี่ยเอาดิเอาดิเอาเสกดิเสกดิอ่ะนี่เป็นแล้วจ้าเป็นลูกลูกไก่กุ๊กกุ๊กแล้วทีนี้แต่ว่า carry เราจะไปตีเบาจังวะเวลผมกับเวลมันนี่เท่ากันเลยนะเนี่ยเอ้ยมึงฟาร์มยังไงคือ skill แบบค่อนข้างจะ cooldown เร็วนะทุกคนก็แบบสิงได้เรื่อยๆทุกคนนี่ ulti ไปแล้วอุ้ยอย่าอย่าอย่าใจเย็นใจเย็นใจเย็นนี่มันเป็นแล้วมันเป็นแล้วแล้ว mage กูไปไหนเนี่ยมันไม่มาเติมอ่ะเออเอา ถอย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 เพื่อนถอยเพื่อนไม่ได้แบบนี้ไม่ได้นี่หลงแม่งเลยคือถ้าไม่ไม่รู้สึกว่าแบบจะตายนะทุกคนเดี้ยงนะแม่งไม่หนีเลยทุกคนอย่าไปที่อย่าไปแบบอะไรกับมันนะยื้ออะไรไว้ทุกคนหนีเลยเพ่นเลยอย่างนั้นแหละมันเป็นตัวแบบขี้หนีอยู่แล้วแพทนี้แบบตัวละครแบบแรงโคตรๆเลยนะทุกคนมีแต่ตัวแรงๆมาดิอ้าวเหี้ยอีเจ้าเจ้าเจ้าตายแล้วตาตายแล้วตามาดิโอ้เกือบหมดทีมมาเป็นไงทุกคนผมไม่ได้ทำอะไรเลยโอ้โหถ้าผมผมยืนเสริมมันมันเพิ่มเกาะไงเห็นปะอันนี้ damage ส่วนตัวนะไม่เกี่ยวกับตัวละครทุกคนคือเป็น damage แบบเฉพาะตัวไงคือถ้าไปเทพทำไม่ได้หรอกบอกแค่นี้เออเฮ้ยตีป้อมสักทีดีวะตีป้อมดีมึงไปเอาคนทำไมเออตีก่อนตีก่อนนี่ก็เป็นตาแรกสุดๆเลยนะทุกคนอันนี้ผมเรื่องจริงนะผมไม่ได้โม้เลยนะอันนี้เป็นตาแรกคนแรกของเซิร์ฟคือเขายังไม่วางขายนะตอนนี้คือเขาแบบให้ผมมาลองเพื่อผมคิดราคาแล้วกันเออจะเอาตัวเท่าไหร่ดีทุกคนตัวนี้เอาเท่าไหร่ดีสองล้านนะพอนะ <laughs> สองล้านแบบกำไรแบบแบ่งผมไงเออจีมต้องมาแบ่งผมเชี่ยเยอะเลยว่ะทุกคนเฮ้ยมึงจะไปล่อตีนนี่เฮ้ยต่อยเออดีนะมี flicker เฮ้ยนั่นไงกูว่าแล้วนี่เรียบร้อยเดี่ยงไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าโอ้โหฟอร์เรนลำมั่วแล้วทีนี้เออคือคือเชี่ยตั้งห้าตัวเลยแล้วมึงจะลำยังไงไหววะเพื่อนไม่รอดหรอกเออเล่นยังไงวะมาแล้วทุกคนมาแล้วโอ้อ่ะอันนี้เดี๋ยวจะขึ้นพี่ไม่ได้หรอกน้องมาแล้วจ้าขึ้นแล้วจ้าโอ้ยอย่าไปหนีดิเฮ้ยเอาทำไมมันไม่หนีอ่ะทุกคนโอ้โหอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพนก่อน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 เออไม่ได้ตายยากบอกแค่นี้แหละจะไม่ได้นะทุกคนมันเป็นตัวที่แบบว่าแบบไม่ได้ตายง่ายๆขนาดนั้นนะแม่งบวก skin ผมอ่ะเออเป็น skin อ่ะเห็นปะเนี่ยเนี่ย skin ผมเป็นไง skin ผมแบบแบบมีแบบ skin แบบในตัวทุกคนนี่โอ้โหเยอะจัดเลยเยอะจัดเลยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิงฟอร์เรนแล้วกันนี่ ulti ไปดิ ได้ปะได้ปะผมกด ulti แล้วนี่เฮ้ยสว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 ยเอ้ยเป็นไก่หมดเลยทุกคนนี่เอาดิเฮ้ยเละเละนะเละนะบอกไว้ก่อนเละนะบอกบอกเละนะบอกไว้ก่อนนี่ฟอร์เรนเหมือนผมได้ลำเองอ่ะนี่นี่ตายทุกคนเรียบร้อยหมดทีมโอ้โหหมดทีมมาทุกคนเป็นไก่ผมอือแม่งแบบโหดเกินแต่ว่าเลือดผมไปลดเลยเห็นว่าทุกคนเข้าแบบเป็นตัวที่แบบอย่างนี้แหละผมว่าเวลาเราใช้ skill สองขึ้นนะทุกคนใช้ตอนที่เราจะตายดีกว่านะทุกคนเออมันจะได้แบบไม่เป็นภาระทีมนะอันนี้แบบขึ้นตั้งแต่ตอนแรกแล้วไม่ก็ carry ก็มาตายเองอ่ะมันแบบไม่ได้เรื่องนะทุกคนแม่งทำตัวละครมาตอนแรกมันไม่ปรึกษาผมก่อนไงที่จริงน่าจะให้ผมเป็นคนออกแบบนะผมจะทำให้มันเทพกว่านี้ทุกคนเอออาวีจะไปไกลก็ต่อเมื่อมีผมอะแค่นั้นแหละโอเคมาเยอะๆโอ้ยโอ้ยเชี่ยฟอร์เรนคาป้อมนะเพื่อนเฮ้ยคาป้อมอีเอาเอาจริงเหรอเฮ้ยไปรีบไปช่วยมันดิไม่น่าจะทันนะทุกคนไอ้เชี่ยแม่งเล่นสดไงอย่างเงี้ยตอนที่มันคิวได้มันเหิมไงมันคิดว่าแบบไม่มีกูก็ไม่เป็นไรทุกคนไม่ใช่นี่เอาก่อนเฮ้ยต่อยดิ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 โอ้โหโอ้โหเชี่ยแม่งแบบน่าจะย่าแรงเกินนะทุกคนดูมันฉีดดิเฮ้ยเกือบหายนี่เนี่ยโอ้อะไรเนี่ยสิ่งวีล่าก่อนทุกคนรอดหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยรอดหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยใจเย็นดีนะไอ้ ulti เออนี่ไม่ใช่ ulti ใช่ skill flicker flicker โยกอย่างนี้แหละถ้าผมไม่เข้าเมื่อกี้ตายนะเชื่อปะ Nope. จ้าโอ้เยอะจังเลยเยอะจังเลยเชี่ยเยอะจังเลยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้สิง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 นี่ไปก่อนดิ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 โอ้โหเฮ้ยแกรี่อะไรเดี๋ยวมึงเดินอะไรเนี่ยโอ้ยตายเรียบนี้พวกนี้มันล่อตีนที่หายเลยทุกคนมันเล่นอะไรวะ ปัญญาอ่อนที่หมายเลยดูดิทุกคนแม่งไม่คู่ควรที่มันจับคู่กับผมอะไอ้เชี่ยแม่งตั้งใจจะมารีวิว skin เนี่ยแม่งเจอเจอควายทั้งทีมเลยทุกคนดู เฮ้ยโอ้เชี่ยเชี่ยมันไปดักมันไปดักฟอร์เรนโอ้โหเชี่ยมันเปิดไม่ดูตาม้าตาเรือเลยโอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเพื่อนกูมาแล้วกูมาแล้วจ้ากูมาแล้วจ้านี่กดเกาะให้แล้วกดเกาะให้แล้วโอ้เออมึงเข้าไปใกล้ๆดิเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วต่อยก่อนต่อยก็นี่สิงไปก่อนจ้าไปก่อนจ้าไม่ทันโอเคมันได้ตัดเลือดแล้วทุกคนมันจะเอาออกจะออกตัดเลือดมาส้นตีนอะไรเนี่ยฮะนี่เซต item ส้นตีนอะไรวะทุกคน จี เอ็ม แม่งมั่วบอกแค่นี้นั่นมันเข้าแล้วป่ามันเข้าแล้วป่าเข้าแล้วขาแล้วอู้มาดิเอามาดิมาอู้เชี่ยแตกเลยเฮ้ยมึงแรงเกินไปย้อนโอ้โหทุกคนโคตรแรงอ่ะโอ้มันได้มังกรด้วยทุกคนน่าจะจบแล้วนะโอ้โหฟาเลนฟาเลนดูฟาเลนอ่ะจ้าจ้าจ้าตายแล้วนะจ้าเออแบบมันคลิปนี้อาจจะต่อที่หมายเลยทุกคนเนี่ยผมเดี๋ยวผมแม่งแบบสั่งแบนแม่งทุกตัวคอยดูนะเออจะโทรบอก จี เอ็ม แม่งแบนเลยพวกนี้มันอ่อนไงมันทำให้คลิปไอตัวละครฮายะมึงเสื่อมเสียทุกคนเนี่ยจบแล้วโอ้โหเชี่ยนาตยาดูดูนาตยาแรงเกิน ก็มีประมาณนี้ทุกคนสำหรับตัวละครใหม่นะก็จะบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่เหี้ยนะทุกคนเออไม่ได้เรื่องอ่ะแบบตัวกากๆนะทุกคนก็ถ้าใครอยากให้ผมทำยังไงกับตัวละครนี้โทรไปบอก จี เอ็ม ก็ ใต้คลิปแค่นั้นแหละโอเควันนี้ก็ไปก่อนละหัวร้อนแค่นี้